โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่อง FC Freddy สาม ตอนนี้เนี่ยอยู่ในเกมเอ่อ Minecraft นะครับนะ คือผมจะมาประกาศนะครับว่า ผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ ใครอยากถามไปถามมาเลยนะ เดี๋ยวผมตอบให้หมดเลยฮะ คิว แอนด์ เอ นะนะใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบให้นะครับ นะ โอเคไหม เขาเรื่อง ก็คือ ใครอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ ก็ก็บอกมาเถอะนะ นะ เออแป๊บหนึ่งนะ ขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บ เปลี่ยนมุมมองเป็น first third person เอ้ย first person กด <coughs> โอเคร้อย โอเคนะ ใครอยากให้ผมทำคลิป คิว แอนด์ เอ โอ้ย โอ้ว่ามานะก็มาเลย ถามแล้วก็ถามมาฮะ นะ ถ้าทุกคนถามคลิปนี้เนี่ยจะเดี๋ยวผมจะ เองนะ แต่ว่า ผมจะเลือกแค่บางคำถามนะครับผมเลือกคำ <coughs> เลือกคำถามที่น่าสนใจเท่านั้นนะ คำถามก็อาจจะไม่มีนะผม อย่าถามกันเยอะล่ะ แต่ว่าถามเยอะละกันเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่ครับ อย่าถามมาทุก อี พี ที่ผมทำคลิป ขโมยของมาไหม ไม่ดีนะครับขโมยของในชีวิตจริงแต่ถ้าเกิดในเกมได้ เอ้ยนอนดิ นอนนอนนอน อ่าลงมีอะไรขายไหม ก็ มีอยู่สามอันใช่ไหม โอเคครับ ลงผมจะนอนให้มันเตียงผม อ่ะจะมาเตียงเขาไว้ อ๋อฮะ อ่า อ๋อ อะไรลุง อ่า อ่าอ่า อ่า เป็นไรวะน่ะ อ๋อ โอเคครับ นะ โอเคใครอยากถามแล้วก็ถามมาเชิญ ตอบให้หมดแล้วครับ นะ โอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเปลี่ยนซีดนะครับผม ผมเพิ่งค้นพบในมือถือมานะ อ่ะ ผมจะมาสอนไปไปสถานที่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอครับก็คือกด กดสร้างโลกไปก่อนเฉพาะใน Minecraft พี กดตรงนี้มันจะมีเข้าหาคำว่าซีดนะหรือว่าจะจะในมือถือก็ได้นะมือถือก็มีเหมือนกัน อ่ะกดตรงนี้ <coughs> หลังจากนั้นมันก็จะมีแบบดินแดนที่เราอาจจะยังไม่เคยไปนะครับ ป้อมปราการลับผมขอไปก่อนนะเพราะว่า คือไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปนะผมเคยผมเคยนะครับแต่ว่าผมผมผมเคยดูใน ยูทูบครับว่ามันมีสมบัติซ่อนอยู่นิดหน่อยผมก็เลยเอ่อจะไปเอาผมก็ไปป้อมปราการ ผมว่าจะไปปะทะกับมันสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมอะไรบางอย่างปะ ใช่ครับ เปลี่ยน game mode เอาแล้วทุกคนผมตายแน่นอน <laughs> เพื่อที่ผมต้องมาสอนแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อไม่ให้ทุกคนเพราะว่าคลิปมันสั้นนะ เพราะว่าคลิป คลิปมันสั้นไปนะครับ เที่ยวเชี่ยอะไรวะ โอ๊ย <coughs> นะ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเว็บที่ผมโหลดมาโหลด skin นี้นับนะ ก็ ใครยังใคร บางคนอาจจะถามว่า skin นี้เนี่ยพี่ได้มาจากไหน เอ๊ะ skin นี้เนี่ยผมได้มาจากไหนอ่ะบางอ่ะผมถามผมถามตัวเองนะ อ่ะผมแค่อยากล้อเล่นนะผมแค่อยากบอกเฉยๆละ ผมได้จากไหนเหรอก็ผมได้มาจาก เอ่อเว็บ ไม่บอกครับผมไม่บอกก็ ใครอยากรู้ว่าผมไปเอา skin นี้มาจากไหนก็ไปดูไอ ไอคลิปที่ผมสอนเปลี่ยน skin มาครับ พี อี ในคอมได้เลย โอเคนะ โอเคสวัสดีพี่แกะ <coughs> setting แป๊บ อะไรวะ ปิ้งปิ้งปิ้ง เอ๊ะป้อมปราการมันไปไหนวะ อยู่แถวๆนี้หรอมั้ง มั้ง เอ๊ะป้อมปราการอยู่ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปหาแมนชั่น อ่า Spooky Mansion นะ <coughs> เอาเร็วสิมันนานแบบนี้เร็ว ไป ดูเร็ว <coughs> นานมากเลย เล่นเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า อ๋อผมยังไม่ได้ sign in นะครับ ก็เลยเล่นไม่ได้ <coughs> add friend ผมก็ยังไม่ sign in เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลาวา อันนี้เป็นลาวาในเวอร์ชันเก่า <coughs> เกม Minecraft เนี่ย อ่า Minecraft พี อี เนี่ยก็โหลดได้ โหลดเล่นได้เลยนะครับ ถ้าอยากโหลดก็นี่ Spooky Mansion <coughs> ได้จริงนะครับในมือถือผมลองละ ได้จริงเว้ยทุกคน เออ ไม่เชื่อใช่ไหมดู ไม่มีนะ เพราะว่าผมหาไม่ขี้เกียจหานะครับ อันนี้ง่ายกว่า ลองดูอะ อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะดูมาหาเรื่องอ่ะ ดูเลยทุกคน นะคนดูเลย ครับ ไหนวะ อ๋อนี่อ๋อนี่นี่ไงนี่ครับอันนี้คือ Spooky Mansion นะครับ ก็จะอยู่แบบแถวๆนะครับเออในมือถือเป๊ะ แบบนี้นะครับเพราะว่า มือถือผมเพิ่งค้นหา ทางออก โอ้ยเสียงถ้ำมันน่ากลัวกันเนี่ย ผมผมเป็นคนครับที่กลัวเสียง ในเกม เพราะเวลาเราเข้าไปที่ในเกมนะครับมันมันจะมีเสียงถ้ำแบบหลอน หลอนมากนะ ใครกลัว ผมได้ยินเสียงของไอ้ ไอ้ พวก pillager พวกเนี้ย pillager villager villager ไม่มีครับ หาเรื่องตายก็ ถ้าใครอยากหาเรื่องตายก็มาที่นี่ได้เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันอันตรายมาก เลยว่าอันตรายเป็นที่ เอออย่าลุงอย่าครับผม อย่าเว้ยอย่า อ้าววะ มา อุ้ยแรงเหมือนกันนะโอ้โห damage แรงเอาเรื่องอ่ะเอ้ย อ้าววะ แรงเอาเรื่องอ่ะทุกคน เอาแรงจริงเออ damage อ่ะ เออแรงเอาเรื่องนะ เป็นไงอ่ะ โอ้ของ เป็นหีบเปล่าๆไม่หาละ เฮ้ย แก เฮ้ย แกใจ อืม อะไรวะ ยา โอ้ของดี ไหนวะ อุ้ยของดี เป็นที่ที่แบบปั๊มของได้ดีมากนะ ใครอยากตายใครอยากเหมาะสำหรับ ตรงที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากหาเรื่องตายครับเอ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมันเกี่ยวกาดครับ เกี่ยวกาดอะลงโอ้ยโอ้ยจะตายเอ๊ะ ตายจนได้ มีของดีๆอยู่แล้ว โอเคครับโอเคใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะโอเคถามมาเยอะๆนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย อ่ะเกมค้าง โอเคได้